สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้นอนอยู่นาพี่น้อง นอนอยู่นาได้ 2 คืนแล้ว อาการบ่ดี ทรงสิเป็นหวัด มื้อนั้นล่ะ มื้อยายจื้นถ่ายคลิป มื้อหมอกลงแฮงๆ อะล่ะพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่ สองมื้อมา กินยาเข้าแล้วก็ไคแน่ เดี๋ยวคันบ่ไคมื้อนี้สิไปหาหมอ อ่ะ พี่น้อง ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าสิมีหยัง ก็ต้องกาแฟ นั่น เห็นบ่ กาแฟสะเดิด กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟสมุนไพร 29 ชนิด นั่น <laughs> อ่ะ ต้มน้ำกินกาแฟพี่น้อง ใช่ล่ะ กาแฟข่อยอยู่ไส สะดวกสบายพี่น้อง ใส่เตาแก๊สแล้ว คันมีปิ้งย่าง เฮาจั่งใส่เตาถ่าน นี่ ต้มกาแฟ กินกาแฟ โอ้ย เป็นอากาศบ่ดีพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้า เป็นหนาวๆ นะ อยู่ทุ่งนาพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสดอก โอ้ เดี๋ยว ใส่เสื้อแขนยาวก่อน โอ้ ใส่เสื้อแขนยาวเด้อ เสื้อแขนยาวกะพี่กุ้งซื้อฝากมาให้ กางเกงยีน ซื้อมาช่วงหนาวพอดี โอ้ย ขอบคุณเด้อพี่กุ้งเด้อ พอดีพอดีเลย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปนั่นแล้ว ดังไฟผิง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาต้องดังไฟตั๊ว บรรยากาศมันจั่งสิได้เนาะ กินกาแฟแล้วจั่งไปดังไฟ น้ำฮ้อนแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ย บ่ทันได้ปัดได้กวาดอยู่ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาเด้อ กินกาแฟสะเดิด เฮ็ดบ่ถืกทางเลยเด้อนี่ กรรไกรอยู่ไสบุ สิคั่วง่ายกุ๊บเลยนี่ คันบ่ถืกทางเพิ่น มุ่นเอเล่ แวบ น้ำร้อนนิดหน่อย ช้อนชงกาแฟข่อยอยู่ไสล่ะบาด อยู่บ้านเบิดพี่น้อง ช้อนชงกาแฟยังบ่ทันได้เอามา หอมเลยพี่น้อง หอมกรุ่น ชื่นใจตั้งแต่จุดแรก กาแฟสะเดิด เดี๋ยวนี้ยังสั่งได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ 0619393915 พี่น้อง ได้พี่น้องก็ฮู้จักเบอร์โทรยายจื้นอยู่ ก็โทรมาเล่นนำแหน่ ถามข่าวถามคราวกันแหน่ อยู่จั่งใด กินจั่งใด 0828505759 นั่น โทรมาเล่นนำแม่ยายจื้นแหน่ โอ้ ฮ้อน กินน้ำฮ้อนยามมื้อเช้านี่สุขภาพดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ 26 แล้วพี่น้อง แมวล่า 27 เด้อ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวยายจื้นอาจสิไปพุ้นละ 28 29 พุ้นละ บ่อยากไปอยู่โดน ไปแล้วก็ไปนั่งเบิ่งเขาเอาเงิน ถามว่าอายบ่ อาย แต่ว่าไปก็ได้ค่าจ้างนำบอสล่ะ คันไปไลฟ์สดนะ บ่ได้หลายดอก ก็ค่าน้ำมันแล้วก็เหลือพอได้ใช้ เขาเจ้าก็มันแล้วเนาะ เขาเจ้าได้ผู้ละหมื่น ผู้ละ 5,000 ผู้ให้ก็ให้แต่ผู้เดียวเว้ย บ่ได้น้อยใจเด้ จ่ม เว้าสู่ฟัง กาแฟแล้วก็ไปดังไฟผิง ไปพี่น้อง ไปดังไฟผิงเฮาบัดนี้ นี่ไงกองไฟเก่าๆ ฮ้านเก่าพี่น้องยังบ่ทันม้างอยู่ เดี๋ยวเวลาสิม้าง มันกว้าง เห็นไหมแนวอ่อยไฟข่อย แนวอ่อยไฟข่อยไปไส โอ้โห ขี้กระบองขี้ไต้อยู่ เดี๋ยวแนวอ่อยกันเด้อพี่น้อง ใส่แนวอ่อยละ บ้านเฮาเอิ้นขี้ไต้ แต่กี้เอิ้นกระบอง แต่กี้เขาเอิ้นกระบอง บัดนี้เขาเอิ้นขี้ไต้ เห็นจั่งว่าขี้ไต้ติ มันเป็นแนวอ่อยไฟแล้ว ดีแต่ว่ามีประโยชน์คือเก่าสำหรับสมัยนี้ แต่สมัยแต่กี้นี่ เทิงเป็นขี้ไต้ เทิงเป็นกระบอง ใช้สำหรับจุดให้เห็นแสง <coughs> โอ้ย แข็งเลยวะ หนาวพี่น้อง ต้องดังไฟผิงตั๊ว นี่ ติดบ่ติด ควรบ่ควร แล้วแต่สิดังไฟเถิดพะยะค่ะ <laughs> เอ้า มาแต่ไสนี่ ฮะ มาแต่ไสนี่ ฮะ มาแต่ไส มานี่ดู มานี่ มานี่ ไปตำกล้องล้มนะ หมาพี่น้อง ถุงเงิน ถุงทอง ถุงทองตายแล้ว ตกน้ำตาย มึนหลาย ปีนถัง สิได้หุงข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวเจ้า เดี๋ยวนี้กินข้าวเหนียวบ่ได้แล้ว แข้วบ่มี ก็เลยบ่ได้กินข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ยำบ่แหลก <coughs> กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ถ้วยก็บ่ทันล้างอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ละ แม่ยายจื้นไปหาเงินมา เดือนหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ เดือนหนึ่ง ได้นำงานแมวล่าแหน่ ได้นำงานค่าโตบอสเพิ่นเอิ้นไปไลฟ์สดแหน่ เว้าใส่ง่ายขายนาตื่มพี่น้อง ขายนาให้หลาน เพราะว่าติดหนี้หลาน รวมแล้วเบ็ดเสร็จอยู่นี่ก็ 70,000 กว่า ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ทางในบ่ได้ฉาบ ฉาบแต่ทางนอก ไปขายนา ขายให้หลาน พอได้มาตื่มให้ช่าง บ่อยากเป็นหนี้ เอาส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจั่งเฮ็ดใหม่ มีเงิน พู้นหม่องเฮ็ด เอาดินเอาหินมากองไว้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่นี่ซะก่อน เถียงนาเป็นบ้าน หรือว่าครัว หรือว่าเล้า เฮือนก็สิได้กว้างขวางแหน่ ลูกเต้ามาพี่น้อง ลูกเต้าหลาย หาลูกเต้าเขาอยากได้ลูกได้เมียได้หลานไป บ่มีหม่องสิอยู่ ก็เฮ็ดออกมา พ่อกับแม่มาอยู่ท่งอยู่ท่าพี้ละ พอดีกะ ลูกหลานก็อยู่ในบ้านในซอง ตอนยามกลางเว็นก็ออกมากินข้าวอยู่นำลูกว่า ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่ละ ปีนี้ แต่ว่าเฮ็ดอยู่ 2 เดือน ต้องเก็บต้องกำ ประหยัดจั่งได้ นี่ละ <laughs> นาคองเดียว นาบ่หลายดอก ขาย 30,000 เพราะว่าติดหนี้หลานอยู่ 40,000 <laughs> ติดหนี้หลานอยู่ 10,000 ขาย 40,000 ได้ 30,000 เอามาเติมกันนี่ล่ะพี่น้อง เอา อยากให้พี่น้องเว้าให้ฟังซื่อๆ ล่ะ บ่สิว่าเรียกร้องความสนใจ บ่สิว่าเรียกร้องอันความสนใจ อยากให้เพิ่นส่งเงินให้ว่าติ โอ้ย บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เพิ่นเถาะ เพราะว่ามันบ่เคยได้เป็นก้อนเป็นหยังจักเทื่อดอก มันจะเก็บเอาละ ซื้ออุปกรณ์ก็เซ็นเพิ่นก่อน เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดอาหาร เฮ็ดธุรกิจเสริมอยู่ ค้าขาย ขายหยังพี่น้องก็เบิ่งทางเฟซเอาเด้อ บ่บอกทางช่อง <laughs> บ่บอกทางช่องยูทูบ แต่ว่าเบิ่งทางเฟซเอาว่าขายหยัง ผู้ติดตามช่องยายจื้น ลำเพลิน OFFiCIAL นี่ก็ เพิ่นก็ซื้อไปแล้วเด้ เพิ่นซื้อไปกินแล้ว เอาพี่น้อง จั่งซั่นละ อย่าลืมให้การสนับสนุนอุดหนุนแม่ยายจื้นแหน่เด้อ เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ้นละ นี่ละหม่องหลับหม่องนอน เมื่อคืนก็นอนนี่ นอนผู้เดียว พอดี แม่บักไอ้ไปเลี้ยงปู่ แม่บักไอ้ไปเลี้ยงบ้าน เลี้ยงปู่ ปู่ตา ก็พอดีมีลูกหลานเพื่อนบ้านนี่ล่ะ ตาย เป็นวัยรุ่นดอก 30 หวัง 20 กว่าๆ บ่ทันพอ 30 ละ เพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามา บ่ได้มานอนอยู่ท่ง แม่จืนเลยนอนผู้เดียวเมื่อคืน เอา ไฟก็ติดแล้วบาดนี้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า จะได้ไปหดผัก มื้อวานก็หดแล้ว ตอนให้น้ำยามมื้อเช้าก็ดีเด้พี่น้อง เพราะว่าผักต้องให้เช้าให้แลง ยามเว็นมันฮ้อน โอ้ย คอกไก่ แท็งน้ำอยากต่ำอยู่ สิเอาขึ้นอีกอยู่ น้ำไหลค่อย ดังไฟไว้ ยังบ่ทันไปผิงดอกพี่น้อง หัวกะควนหัวกะติด ให้มันติดเป็นถ่านก่อน เอ้า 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 พุ้นน่ะ บักขาม ต้องเลี้ยงหมา กับแสงแดดกำลังสิโผล่ แสงแดดโผล่ขึ้นมาจากป่าแล้ว อากาศดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็หดผักละ วะ นกเจ้าลงมาหากินปลาบ่ กำลังงาม กำลังต้นใหญ่ อยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้อง บ่ได้ไปไส เดี๋ยวจักหน่อยกะละ สิได้ไปทางสาวน้อยแล้ว มื้อสองมื้อนี่ละ นี่ พี่น้องเอ้ย ยกฮางวางโครงไว้ แล้วก็หยุดไว้ แล้วก็เซ็นเพิ่นมาเฮ็ดขายนาตื่มเด้อพี่น้อง คันบ่ได้ติดหนี้ก็บ่ได้ขายเพิ่นดอกว่า ถึงหลานก็บ่มีเงินนำ อย่าให้เขาทวงดอก ยืมตั้งแต่พุ้น ลงนา อ่ะ พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เฮาจั่งมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตามชม พี่น้องถ้าคอยเบิ่ง แล้วก็พี่น้องถ้าติดตามเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพิ่มผู้มาเบิ่ง เดี๋ยวนี้ก็ผู้ติดตามก็ 70,000 กว่าพี่น้อง 71,000 แล้วล่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปา เดี๋ยวถ้าติดตามทางเฟซยายจื้น.com นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายจื้นสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ให้อาการมันดีขึ้นมาจักหน่อยก่อน ไข้ 2 มื้อพี่น้อง มื้อนี้ทรงไข้แน่ เอา หยุดพักคลิปนี้ไว้ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกัน สำหรับคลิปนี้นั่น ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีแฟนคลับ สวัสดีเอฟซี สวัสดีแฟนยายจื้น ตั้งแต่ใดแต่ไรมา ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มี คิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เดินทางตลอดปลอดภัย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณา เอา กล่าวคำว่า สวัสดี บ๊ายบาย